อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีชาวต๊ะรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มารีวิวนะครับกับมอเตอร์ไซค์เก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เอ่อเอาใจสายคาวาซากิ นิดนึงนะครับ จากที่รีวิวแต่ Honda นะครับ วันนี้นะครับ คาวาซากิที่ผมนำเสนอนะครับ หนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับเป็นรถกระเทยนะครับ รถกึ่งครอบครัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ เป็นรถตัวแรงตัวหนึ่งของสายคาวาเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับ เราลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับว่า สายคาวาคันนี้นะครับ จะสวยแค่ไหนนะครับแล้วก็ผมเปิดราคาให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ วันที่ สิบห้านะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ท่านใดที่ติดตามรับชมแล้วก็ ยัง คิดว่ายังไม่ได้ขายนะครับก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับเจ้าคาวาซากิคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปติดตามรับชมกันดูนะครับว่า จะสวยแล้วก็ถูกใจ ทุกท่านไหมนะครับ ลองไปรับชมกันดูเลยครับ ครับผมรถที่ผมพูดถึงนะครับเจ้า สายคาวาคันนี้ก็คือ ทักซิโดนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวห้าเกียร์นะครับคลัตช์มือนะครับหนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับ ตัวนี้ตัวแรงในตำนานอยู่แล้วนะครับ สำหรับสายคาวานะครับ ทำเครื่องมาแล้วนะครับคันนี้ แต่งก็ นิดหน่อยนะครับมีใส่ปั๊มเบรกนะครับตัวบนแล้วก็ ด้านล่างยังคงเป็นตัว เบรกเดิมนะครับติดมากับรถนะครับ ใส่ขอบล้อ สีนะครับเข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็ ล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มเบรกนะครับด้านหลัง ห้าเกียร์นะครับสติกเกอร์เดิมๆอยู่นะฮะ แต่งเครื่องมาแล้วนะครับคันนี้ สายคาวาซากินะครับก็ ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ คลัตช์มือนะครับ ขี่สบายนะครับ ตัวนี้เกียร์นี้จะงงนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ขับรถเกียร์อยู่แล้วแต่ว่า เพิ่งมาหัดขับสายคาวานะครับตัวนี้จะ เหยียบลงนะครับ เหยียบลงหมดเลยนะครับสำหรับเกียร์แล้วก็ถอนเกียร์ก็สำหรับเกียร์ว่างเหยียบหลังหมดเลยนะครับ เรือนไม้นะครับ ขึ้นหมดนะครับเรือนไม้ ระบบไฟใช้ได้นะครับ มีปุ่มออฟรันให้นะครับ ก็ถือว่ายัง คงหายากอยู่นะครับสำหรับเจ้าทักซิโดตัวนี้นะครับที่ว่าจะ เพียบพร้อมสมบูรณ์นะครับในยุคนี้นะครับ ท่อเสียงใสๆนะครับท่อแต่ง เป็นท่อ อของโยชิมุระนะครับนี่นะฮะแต่เก่านิดนึงไม่เป็นไรแต่เสียงยังใสอยู่นะฮะ ใส่ปลายท่อเข้าไปนะครับ แต่ว่า น่าจะผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งให้เข้าทรง กับตัวรถนะครับ ตัวนี้ผมเปิดราคาให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางต๊ะรถเครื่องเก่านะครับทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook นะครับทักเข้ามา ทักทายกันได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมเสียงเครื่องกันดูนะครับ แน่นๆนะครับเสียงใสๆนะครับ บิดติดมือนะครับ เครื่องแน่นๆใสๆนะครับ ลองขี่ดูแล้วนะครับตะกี้มันมากนะครับ <laughs> จะคนละอารมณ์กับสายทาง Honda นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ <coughs> เครื่องนอนนะครับ เสื้อลม นะครับ เครื่องแนวนอนนะครับ วิ่งทริปออกทริปก็สบายนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ขายออกไปก็ สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ เดี๋ยวมี รุ่นไหนอีกนะครับสำหรับคลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับทางช่องทางต๊ะรถเครื่องเก่านั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้าจะเป็น ตัวไหนก็ อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ